ตัวคุณภาพของเครื่องดื่มเมล็ดกาแฟของเราแต่ละร้านมีโอกาสที่จะเลือกเมล็ดกาแฟที่ไม่เหมือนกันแต่มันจะถูกผ่านการชงให้คุณภาพของเครื่องดื่มนั้นเนี่ยแม็กซิมัมถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์
สวัสดีครับออมสินสร้างสุขสร้างอาชีพ อี พี นี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะเปิดร้านกาแฟครับวันนี้ผมจะพาไปพบกับแฟรนไชส์ร้านกาแฟที่มีรูปแบบพิเศษเป็นการส่งต่อธุรกิจแบบไร้ข้อจำกัดนะครับนักลงทุนสามารถที่จะออกแบบธุรกิจของตัวเองได้เหมาะมากๆสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจวันนี้ผมจะพาไปพูดคุยกับเจ้าของแฟรนไชส์ครับ ครับตอนนี้นะครับผมนั่งอยู่กับคุณต้นพันตำรวจโททวยเทพเดวิดวิบูลย์ศิลป์นะครับซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจ Coffee Love กาแฟแห่งรักสวัสดีครับคุณต้นครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นะฮะ
สวัสดีครับ
หลายๆคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาคุณต้นดีนะฮะก็คือในบทบาทของนักแสดง
ครับ
นะครับวันนี้มาในรูปแบบของนักธุรกิจ
ครับ
นะครับเดี๋ยวถามนิดนึงว่าจุดเริ่มต้นของ Coffee Love มาจากไหนครับ
เริ่มต้นจากการที่คุณพ่อปลูกกาแฟนะครับ จริงๆก็เป็นรายแรกๆของเมืองไทย
ครับ
ช่วงแรกนั้นเนี่ยก่อนปี
อืม
สี่สิบ เราก็ส่งออกกาแฟไปที่ญี่ปุ่น นี่หลังจากวิกฤตเศรษฐกิจบริษัทญี่ปุ่นเขาปิดตัวลงนะครับ เราก็เริ่มคั่วกาแฟจำหน่าย แล้วก็มีโอกาสได้เข้าไปร่วมทำกับร้านอุตสาหกรรมขนมไทยสวัสดี
ครับ
ของสสวนะครับ แล้วก็ตอนหลังก็พัฒนาปรับปรุงพัฒนาจากกาแฟสวัสดีให้มาเป็น Coffee Love ซึ่งเป็นแบรนด์แฟรนไชส์แบรนด์น้องของเรา ก็ค่อยๆออกแบบแฟรนไชส์ Coffee Love เนี่ยให้เป็นแฟรนไชส์ในรูปแบบของ Friends Choice Friends Choice ที่แปลว่าทางเลือกของเพื่อนนั่นเองนะครับ
เป็น
เราไม่มีค่าแฟรนไชส์ฟรีไม่มีการกำหนดบังคับตายตัวว่าจะต้องวัตถุดิบชนิดนี้เท่านั้น เราจะลงพื้นที่ไปพร้อมกับเจ้าของร้าน แล้วก็ช่วยวิเคราะห์กลุ่มลูกค้าในทำเลว่าลูกค้าทำเลนี้เนี่ยเป็นใคร
ครับ อืม
มีความนิยมกาแฟเครื่องดื่มกาแฟ
แบบไหน
ประเภทไหนแบบไหนรสชาติควรจะเป็นสไตล์อย่างไร
อืม
ราคาควรจะกำหนดไว้ที่เท่าไหร่
อ่าสมมติว่าผมซื้อแบรนด์ Coffee Love ไปแล้วแล้วในอนาคตอยากจะเปลี่ยนเป็นแบรนด์ของตัวเองมีข้อจำกัดไหมฮะ
ครับ ไอ้ตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ข้อจำกัดเลยครับ เป็นจุดเด่นของเรา
อืม อืม
ในสัญญาแฟรนไชส์ของเราซึ่งมีกำหนด สาม ปี ก่อนที่จะหมดสัญญาเราจะประชุมกับลูกค้านะครับจะหมดสัญญาแล้ว
อืม
ต้องการอย่างไร เราจะมีลูกค้าแฟรนไชส์ที่หมดสัญญานี้อยู่ สอง ประเภทนะครับประเภทหนึ่งซึ่งมีอยู่หลายสาขานะครับ
ครับ
ก็คือขอต่อแฟรนไชส์ไปเรื่อยๆครับเขาชอบการบริการของเราชอบการเป็นพี่เลี้ยงของเราชอบการสนับสนุนของเรา
อ๋อก็แบรนด์ติดไปแล้ว อืม อืม
ชอบคุณภาพของวัตถุดิบของเรา ก็จะเป็นต่อ Coffee Love ไปเรื่อยๆ
อ๋อ
มีหลายรายครับที่ต่อมาแล้วหลายครั้งจนเกินสิบ
ครับ
ปีแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็มีหลายรายที่ เขาเอาไปพัฒนาเป็นแบรนด์ของเขาเอง
อืม
โดยที่เราเป็นพี่เลี้ยงให้กับเขาอยู่
อ๋อนะครับก็แล้วแต่นะครับว่าใครสะดวกแบบไหน
ครับ ใช่ครับ
นะครับก็ดูแต่ละพื้นที่แล้วก็การต่อยอดนะครับคุณต้นฮะในปัจจุบัน
ใช่ครับ
Coffee Love เนี่ยมีทั้งหมดกี่สาขาแล้วครับ
ปัจจุบันเกือบสามสิบครับ
ครับทีนี้คนที่ฟังอยู่ก็เริ่มสนใจใน Coffee Love
ครับ ครับ
นะจุดเด่นของแฟรนไชส์ Coffee Love คืออะไรฮะ
จุดเด่นในส่วนของแฟรนไชส์ก็จะเป็นเรื่องของการที่เราดูแลลูกค้าในฐานะ partner ดูแลเจ้าของร้านในฐานะ
ครับ
partner นะครับ ทั้งตั้งแต่เริ่มต้นช่วยกันทำแผนธุรกิจ
อืม
นะครับ วิเคราะห์ทำเลนะครับ วิเคราะห์ความเป็นไปได้ในการทำธุรกิจ รวมตลอดถึงให้คำปรึกษาแนะนำนะครับ แล้วก็ลงมาช่วยสนับสนุนด้านการตลาด ส่วนจุดเด่นต่อผู้บริโภค จุดเด่นของเราก็คือตัวคุณภาพของเครื่องดื่ม ตัวโกโก้ของเราแม้กระทั่งโรงแรมชั้นหนึ่งบางแห่งยังสั่งโกโก้ของเราไปใช้ โกโก้ของเราอร่อยมาก เมล็ดกาแฟของเราเอง แต่ละร้านมีโอกาสที่จะเลือกเมล็ดกาแฟที่ไม่เหมือนกัน
ครับ
เพราะฉะนั้น Coffee Love สาขาที่หนึ่งกับสาขาที่สองกับสาขาที่สามรสชาติอาจจะไม่เหมือนกันแต่
อืม อ่าอ่าอืม
มันจะถูกผ่านการชงให้คุณภาพของเครื่องดื่มนั้นเนี่ย maximum ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่นั่นจะเป็นกาแฟที่เข้ม
ครับ
หอมมีความแตกต่างในรายละเอียด ซึ่งเป็นเสน่ห์ของ Coffee Love ในแต่ละสาขา
อ่า
นะครับ
ฟังคุณต้นเล่าให้ฟังแบบนี้แล้วเดี๋ยววันนี้ให้คุณต้นทำให้โยชิมสักแก้วหนึ่ง
ครับผม
เป็นเมนูอะไรดีฮะ
ถ้ามาที่นี่ก็จะต้องเป็นคาราเมลเอสเปรสโซ่ครับ
ได้นะฮะเดี๋ยวขอชิมหน่อยครับคุณต้น
ครับผม
อันนี้คืออะไรครับคุณต้น
นี่คือ double espresso ครับ เป็นเอสเปรสโซ่สองช็อต
ครับ ปกติแล้วคนที่ซื้อแฟรนไชส์ไปจะต้องเรียนกี่วันครับ
เราจะเรียนกันที่นี่ หนึ่ง วันเต็ม แล้วก็จะไปทบทวนกันที่หน้างานนะครับ
อ๋อ
ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะครับเพื่อให้มั่นใจว่าปฏิบัติหน้าที่จริงได้
ครับ
เรียนการชงกาแฟ เรียนการทำความสะอาดร้าน
ครับ
เรียนการใช้เครื่องและเก็บรักษาเครื่อง
นี่คือเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
Love Caramel
Love Caramel
คุณต้นรสชาติแบบหอมมาก
ครับ
นะครับแล้วก็เข้ากันมากๆนะ
ครับผม
Love Caramel ทีนี้รูปแบบการลงทุนของ Coffee Love เนี่ยมีกี่รูปแบบครับคุณต้น
รูปแบบการลงทุนของ Coffee Love เนี่ยนะครับ ก็จะมีอยู่สามรูปแบบนะครับ
ครับ
รูปแบบ kiosk นะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นซุ้มกาแฟหรือเป็นเคาน์เตอร์หรือเป็นบาร์กาแฟ แล้วก็รูปแบบของร้านก็จะแบบเป็น mid scale กับ full scale ซึ่งในแบบของ kiosk เนี่ยใช้เงินลงทุนประมาณ หนึ่งแสน บาท ก็จะมีเครื่องชงกาแฟขนาดกลางนะครับ หรือเล็กแต่ในระดับที่สามารถชงกาแฟได้อย่างเป็นมาตรฐาน แล้วก็ส่วนขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่ที่เป็น standalone เนี่ยเครื่องชงกาแฟก็จะอยู่ประมาณสักแสนห้าถึงสองแสนนะครับ
ครับ
เครื่องมืออุปกรณ์ทั้งหลาย โดยที่งบลงทุนเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ สามถึงสี่ถึงห้าแสนบาท
ทีนี้คนที่สนใจอยากจะลงทุนใช้ระยะเวลาคืนทุนนานไหมครับแล้วขึ้นอยู่กับอะไรบ้าง
ครับ การคืนทุนนะครับนี่สูตรการคำนวณธุรกิจของเรา เราจะกำหนดไว้เลยว่าจะคืนทุนในระยะเวลาเท่าไหร่
ครับ
อย่างผมจะแนะนำลูกค้าในระดับ kiosk ว่า ยี่สิบสี่ เดือนนะครับ
ครับ
แล้วก็ลูกค้าในระดับ stand alone ว่าไม่ควรเกิน สามสิบหก เดือน
สำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจ ไม่เคยทำธุรกิจมาก่อนเลยนะฮะ
ครับผม
อยากจะเริ่มต้นคุณต้นมีคำแนะนำยังไงฮะ
ความสำเร็จของธุรกิจกาแฟเนี่ยนะครับ มีปัจจัยที่น่าสนใจมากๆเลย ในสมัยก่อนเนี่ยธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มอย่างธุรกิจร้านกาแฟเนี่ยความสำเร็จของเขาอยู่ที่ทำเล ธุรกิจกาแฟก็เคยเป็นเช่นนั้น
อืม
แต่มันมีจุดเปลี่ยนในปัจจุบันที่น่าสนใจมากคือทุกวันนี้ร้านอยู่ในซอกอยู่ในหลืบหรืออยู่ที่ไหนก็ตาม ถ้าสมมุติว่าทำการตลาดออนไลน์เป็นนะครับ กระแสความนิยมของผู้บริโภค ไม่ว่าจะอยู่ห่างไปเป็น สิบยี่สิบ กิโล ก็จะขับรถไป ดังนั้นเราเองก็จะต้องศึกษาในเรื่องของการทำการตลาดโซเชียลหรือการทำตลาดการตลาดออนไลน์ให้ดีเลยครับ เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยมันเป็นเงื่อนไขของความสำเร็จ
อืม
ของธุรกิจกาแฟ
อืมนะครับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจก็สามารถที่จะนำแนวคิดของคุณต้น
ครับ
นะครับเอาไปปรับใช้ในธุรกิจของตัวเองได้นะครับวันนี้ขอบคุณคุณต้นมากๆนะครับ
ครับผม ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
การเริ่มต้นทำธุรกิจล้วนมีอุปสรรคปัญหาเข้ามามากมายนะครับแต่ถ้าหากเรามีความเพียรพยายามความสำเร็จก็ต้องเป็นของเรานะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะลงทุนแฟรนไชส์ Coffee Love หรือแฟรนไชส์อื่นๆครับวันนี้เรามีสิทธิพิเศษมาฝากเช่นเคยเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code หรือลงทะเบียนผ่านช่องทางออนไลน์ที่เราขึ้นให้อยู่ณขณะนี้นะครับคุณก็จะเข้าถึงโอกาสดีๆในการเริ่มต้นทำธุรกิจแล้วก็เข้าถึงแหล่งเงินทุนกับธนาคารออมสินด้วยครับ
สินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ เป็นสินเชื่อสำหรับผู้เริ่มประกอบอาชีพ ผู้ประกอบการรายย่อย ผู้ขับขี่รถสาธารณะ ผู้ประกอบการขนาดเล็ก และธุรกิจแฟรนไชส์ โดยธุรกิจแฟรนไชส์ให้วงเงินกู้สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาท โดยไม่ต้องมีหลักประกัน ผู้ที่สนใจสามารถลงทะเบียนได้แล้ววันนี้ ที่เว็บไซต์ธนาคารออมสิน ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สอบถามเพิ่มเติมที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศ หรือ จี เอส บี Contact Center โทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า
สำหรับท่านใดนะครับที่วางแผนอยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจนะครับสามารถติดต่อไปได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศส่วน อี พี หน้าผมจะนำธุรกิจแฟรนไชส์อะไรมาฝากนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม